สวัสดีจ้าแฟนเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะ เจอกันเช่นประจำทุกเช้านะ9โมงตรงมั่งไม่ตรงมั่งกับเรื่องเล่าเซ้าซี้จะมาเซ้าซี้จู้จี้จุกจิกกับพวกแกนะผลฟุตบอลที่น่าสนใจแล้วก็เล่าข่าวในสไตล์เจ๊ดำแบบนี้ อย่าลืมนะจ๊ะกดไลค์กดแชร์ติดตามไว้ทุกช่องทางของฉันเลยแฟนเพจเจ๊ดำภาษาไทย YouTube Jdumofficial Subscribe สั่นกระดิ่งให้ด้วยไหหลอดอ้าววันนี้อาจจะต้องขออภัยเรื่องเสียงนิดหน่อยนะจ๊ะแม่สงกรานต์นี่แม่กินไม่ดูสังขารตัวเองนะ นะก็ตามคอนเซปต์เราแหละสนุกเกินแขกแดกเกินเจ้าภาพนั่นเองนะจ๊ะโอ้เจ้าภาพก็เลี้ยงไม่ดูกำลังแขกแขกก็แดกไม่ดูกำลังตัวเองเนี่ยเพราะนั้นก็เสียงอาจจะแห้งๆหายๆหน่อยก็ต้องขออภัยด้วยแต่พวกแกก็อย่าลืมนะยังไงเมาไม่ขับย้ำคำเดิมนะจ๊ะดื่มกินให้เต็มที่ปาร์ตี้ให้เต็มที่แต่เมาไม่ขับนะเอ้าไปดูผลฟุตบอลที่น่าสนใจไม่ก็เมื่อคืนนี้ก็เลยก็แล้วกันนะจ๊ะไปเริ่มมาที่ฟุตบอลบูกินาฟาโซนะเมื่อคืนทางด้านของดัวเนสก็เปิดบ้านแพ้กับเอตัวฟิลันเต้ไป 1-2 อีนี้มาต่อกันที่ฟุตบอลอินเดียนะจ๊ะยักหน้ายักเอวนะเป็นฟุตบอลถ้วยของพวกเขานะโกคูลัมเปิดบ้านแพ้กัวไป 0-1 นะจ๊ะยักหน้ายักเอวอ้าวพนมมือขึ้นมาเลยนะฟุตบอลบังกลาเทศเมื่อคืนเนี่ยบาฮานีถล่มลามานโกนไป 4-0 สาทร ลีกของฝรั่งเศสนะจ๊ะตูลูสอย่าผวนนะถ้าผวนจะเป็นลูตูส <laughs> ตูลูสแพ้ลียงไป 1-2 บุนเดสลีกาเยอรมันชาลเกอร์ 0-4 ถล่มแฮร์ธ่าเบอร์ลินไป 5-2 ลาลิกาสเปนรอยัลบาเยกาโนก็ชนะโอซาซูน่า 2-1 ปิดท้ายที่โกโชสไตรตาลีนะจ๊ะเครโมเนเซ่ก็เฉือนเนโปลี 1-0 แล้วก็ลาซิโอบุกถล่มสเปเซีย 3-0 อ้าวนั่นก็คือผลฟุตบอลที่น่าสนใจไม่กับเมื่อคืนทีนี้มาดูข่าวคราวของการฟุตบอลกันบ้างแล้วกันนะจ๊ะไปที่หลังเกมของแมนยูไนเต็ดในเกมยูโรปาลีกที่เสมอกับเซบีย่าแบบหน้าเขกกระโหลกตัวเอง 2-2 ทั้งที่นำก่อน 2-0 นะจบเกมมาริเทนฮากกุนซือหัวสวยนี่บอกเลยว่าโอ้โหควรจะต้องเรียนรู้และเพิ่มเติมความเคี่ยวความเด็ดขาดในการปิดเกมนะแล้วก็โชคร้ายที่ทีมเนี่ยนะเสียประตูจากลูกฉลับบ้างละจากลูกที่เมอร์บ้างละอะไรแบบนี้ทำให้เซบีย่าตีเสมอได้นั่นเองนะโดยเทนฮากให้สัมภาษณ์แบบนี้ก็บอกว่าโอ้นี่ไม่ใช่ค่ำคืนที่ดีของแมนยูไนเต็ดเลยนะเราเล่นได้ดีในครึ่งแรกก็นำตั้ง 2-0 ด้วยนะจากประตูของซาบิเซอร์ทั้ง2ลูกที่ยอดเยี่ยมนะเกมเนี้ยอยู่ในมือของเราแล้วแต่เราปิดเกมไม่ได้ประตูที่3ที่4เนี่ยนะมันควรจะสร้างผลการแข่งขันที่ดีให้กับเราสุดท้ายเราต้องรับผิดชอบเรื่องแบบนี้ของเราเองนะจังหวะที่เราโชคร้ายไม่ว่าจะเป็นการบาดเจ็บของผู้เล่นเราลูกประตูที่ต้องฉลงฉลับเข้าไปเนี่ยนะก็ทำให้เรามองแล้วว่าเราโชคร้ายมากเลยสุดท้ายเนี่ยนะการเข้าประตูตัวเอง2ลูกแบบนั้นอ่ะมันไม่ใช่เรื่องดีเลยเราควรรับมือให้ได้ดีกว่านี้เราควรปิดเกมให้ได้แต่ละการแข่งขันในรอบนี้เลกที่2ยังคงเปิดกว้างทั้งเราและเซบีย่ามีโอกาสเข้ารอบด้วยกันทั้งคู่นะ <laughs> นั่นคือเอริกเทนฮากหลังเกมนะจ๊ะซึ่งเจ๊ดำก็ดูอยู่ นะหน้าหงุดหงิดจิตหงุดเงี้ยวยิงนะเล่นแบบนี้นะอ้าวทีนี้มาดูข่าวร้ายต่อเนื่องเลยจากแมนยูไนเต็ดนะจ๊ะหลังจากการบาดเจ็บของราฟาเอลเดอะแชมป์โลก 2018 วารานเนี่ยนะยังต้องสแกนเพิ่มเติมแต่หนึ่งคนที่ปิดซีซั่นนี้ รูดม่านปิดฉากเรียบร้อยนั่นคือลิซานโดรเดอะบุชจิวแชมป์โลก 2022 มาร์ติเนสนะจ๊ะกองหลังทีมชาติอาร์เจนตินาเนี่ยนะมีการบาดเจ็บกระดูกฝ่าเท้า metatarsal คุณไหมเบคแคมเคยเจ็บเวนรูนี่เคยเจ็บก็คือเป็นกระดูกฝ่าเท้าด้านขวาตรงนี้เนาะที่มีการแตกหักและต้องยาวจนจบฤดูกาลนี้โดยมี 2 ทางเลือกนะตอนนี้ลิช่าคือ 1 คือปล่อยให้มันสมานกันเองก็คือทำกายภาพอะไรก็ไปแล้วก็เริ่มใหม่ซีซั่นหน้ากับ 2 คือผ่าตัดเร่งขั้นตอนแต่ก็เชื่อว่าไม่น่าจะทันลงเล่นในซีซั่นนี้อยู่ดีสำหรับมาร์ติเนสนั่นเองนะจ๊ะโดยล่าสุดเทนฮากเนี่ยนะก็ให้สัมภาษณ์ชัดเจนเลยบอกว่ายังประเมินไม่ได้การบาดเจ็บนะเพียงแต่ว่าหมอเช็คแล้วเชื่อว่าจะต้องพักจนจบฤดูกาลนี้เช่นเดียวกันกับแถลงการของแมนยูไนเต็ดนะยูไนเต็ดแถลงแบบนี้นะบอกว่าลิซานโดรมาร์ติเนสหมดสิทธิ์ลงสนามในช่วงเวลาที่เหลืออยู่ของฤดูกาลนี้แล้วเนื่องจากกระดูกฝ่าเท้าแตกและคาดว่าเขาจะฟิตทันในช่วงเปิดฤดูกาลหน้านั่นเองนะจ๊ะก็ถือว่าเรียบร้อยไปส่วนราฟา วารานที่ต้องสแกนเพิ่มเติมเนี่ยทางทีมแพทย์เนี่ยบอกว่าอาจจะต้องพักอย่างน้อย 2-3 สัปดาห์แต่เดี๋ยวรอ confirm อีกครั้งหนึ่งว่าจะชัดเจนมากน้อยแค่ไหนนะโดยตอนนี้นะแนวรับของยูไนเต็ดถ้าเสีย2เซนเตอร์แบ็กตัวหลักไปก็เหลือ2เซนเตอร์แบ็กตัวเก่าอยู่ซึ่งแหมนะฮาร์รี่ มักวายแล้วก็วิกตอร์เดอะถอยลินเดเลิฟนั่นเองจ้าที่สามารถรับหน้าที่ตรงนี้แทนได้ในช่วงที่เหลือของฤดูกาลนี้นะอ้าวก็ตุ้มๆต่อมๆแล้วนะแฟนแมนยูไนเต็ดนะช่วงที่เหลือนะเอาไปดูกันที่กองกลางหัวแดงเพลิงตำนานยูไนเต็ดอย่างพอลสโกกันบ้างล่าสุดออกมายืนยันแล้วบอกว่าการจะหาโกคนใหม่แทนที่ดาบิดเดเฮ่ไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะ DKR เนี่ยนะเซฟมหัศจรรย์เหลือเกินแม้จะใช้เท้าไม่ดีเหมือนที่หลายคนปรามาสไว้ก็ตามนะโดยสโกเนี่ยมองว่าสัญญาของ DKR เนี่ยยังไม่ถูกต่อไปหลังจากหมดในช่วงจบฤดูกาลนี้นะโดยค่าเหนื่อย 375,000 ปอนด์นั่นคือกำแพงที่ทำให้ DKR ยังไม่ได้เซ็นสัญญาใหม่อยู่แต่เพราะยูไนเต็ดต้องการลดค่าเหนื่อยลงแต่ DKR เองก็มองว่าตัวเขาเองก็อยู่กับทีมมานานลดให้ได้แต่ต้องอยู่ในตัวเลขที่เหมาะสมนั่นเองทำให้พอลสโกเนี่ยก็พูดถึงเรื่องนี้เหมือนเป็นงานกระตุ้นยูไนเต็ดว่าเฮ้ยรีบต่อสัญญาเถอะเพราะถ้าคุณซื้อกับประตูใหม่เนี่ยคุณต้องเสียเงินด้วยแล้วก็ไม่รู้จะเหนียวเท่า DKR หรือเปล่านะสโกให้สัมภาษณ์แบบนี้นะเขาบอกว่ามันเป็นคำตอบที่ก็ยังงงๆกันอยู่นะไม่แน่ใจเหมือนกันว่าใครจะชัดเจนเรื่องนี้เมื่อไหร่ยังไงนะ DKR เนี่ยเป็นโกที่ยอดเยี่ยมมานานแล้วเขาเหนียวมากเลยก่อนหน้านี้ก็มีข่าวลือว่าไปมัดหลงมาดริดสุดท้ายก็ไม่ได้ย้ายจุดอ่อนเดียวคือการใช้เท้าแล้วมันไม่ใช่ยอดนักเตะเขาเป็นโกถูกไหมเพราะโกเนี่ยมันต้องเซฟประตูต้องรักษาประตูและการจะหาประตูที่เหนียวระดับ DKR มาแทนเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายการเก็บคลีนชีทการป้องกันประตูคือสิ่งสำคัญที่สุดของผู้รักษาประตูแต่อย่างว่านะพวกคุณก็รู้นี่ฟุตบอลสมัยใหม่ประตูต้องเล่นฟุตบอลด้วยเท้าได้ด้วยก็ถือว่าแบ่งรับแบ่งสู้อยู่แต่เจ๊ดำมองเหมือนพอสโคเลยว่าคุณต้องไปซื้อประตูใหม่เนี่ยนะ50 ล้านพอไหม70 ล้านพอไหมและจะเหนียวเท่า DKR หรือเปล่าก็ไม่รู้และใช้เท้าดีเนี่ยมันก็ใช่ในฟุตบอลสมัยใหม่แต่ชื่อก็บอกอยู่แล้วผู้รักษาประตูนั่นเองนะจ๊ะเอาไปดูที่พวกพี่ๆกันบ้างแล้วกันนะพี่มึงมาหามาตั้งแต่จออะไรกันโพนี่แชมป์โลกเนี่ยเราสี่แชมป์โลกไม่รู้เลยมึงยิงกู 70กูจำไม่ได้จำจนตา 70มึงร้องกูยังลูกบัวเลยแพ้เสมออะไรมึงงั้นแบบ 70 70 70บ้าหรือเปล่ามึงอยู่กับปัจจุบันได้ไหม ลิเวอร์พูลนั่นเองนะจ๊ะล่าสุดเยอร์เกนคล็อปนะกุนซือ the number one ของพี่พรีหงแดงก็ออกมายืนยันแล้วว่าการถอนสมอเลิกล่าตัวเฮจูดเบลลิงแฮมกองกลางทีมชาติอังกฤษของดอร์ทมุนด์ในวัย 19 ปี เพราะไม่สามารถใช้เงินในซัมเมอร์นี้เนี่ยนะซื้อผู้เล่นที่มีราคา 100 ล้านปอนด์6 คนได้นั่นแปลว่าอะไรเยอร์เกนคล็อปรู้อยู่แล้วว่าเขาจะต้องเปลี่ยนถ่ายทีมเปลี่ยนถ่ายเลือดลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์นี้นั่นเองเยอร์เกนคล็อปให้สัมภาษณ์แบบนี้เขาบอกว่าโอ้พูดตรงๆนะเรื่องนี้โอ้ไม่อยากพูดเลยไม่รู้จะพูดยังไงก็ไม่รู้นักเตะที่เราจะเซ็นด้วยนักเตะที่เราจะไม่เซ็นมาพูดอะไรตอนนี้มันได้ประโยชน์อะไรอ่ะไม่เกี่ยวกับน้องจูดหรอกนะโอ้บอกเลยว่าเราต้องหยุดพูดเรื่องพวกนี้ได้แล้วเพราะว่าตามทฤษฎีเนี่ยมันทำไม่ได้หรือจะซื้อนักเตะ6 คนที่มีค่าตัวคนละ100 ล้านปอนด์ในซัมเมอร์เดียวหรือทำได้เหรอมันทำไม่ได้เพราะเราต้องยอมรับให้ได้ว่าเราทำอะไรได้ทำอะไรไม่ได้แล้วก็ move on กันไปชีวิตมันเป็นแบบนี้มาตลอดนั่นแหละเอาง่ายๆนะคุณต้องอยู่กับสิ่งที่คุณมีไม่ใช่สิ่งที่คุณฝันก่อนหน้านี้ตอน5 ขวบวันคริสต์มาสคุณเคยขอซานตาคลอสไหมว่าคุณอยากได้รถเฟอร์รารี่เป็นไปไม่ได้ถูกไหมล่ะเราต้องอยู่กับความจริงไอ้ว่าเราทำทุกอย่างเพื่อให้ได้สิ่งที่ดีที่สุดเพื่อลิเวอร์พูลนะแต่ยอมรับเลยโอกาสในการเซ็นจูดมันไม่เกิดขึ้นแล้วก็แค่ move on ยกเลิกแล้วก็ไปทำอย่างอื่น นั่นคือ JK ให้สัมภาษณ์ชัดเจนนะจ๊ะเอาไปดูเรื่องฟันศอกกันหน่อยก็แล้วกันนะไม่ใช่นักมวยไทยนะจ๊ะแต่เป็นผู้ช่วยผู้ตัดสินหรือว่า linesman นั่นเองนะอย่างคอนสแตนตินฮักซิดาคิสนั่นเองนะซึ่งล่าสุด PGMOL เนี่ยก็ออกมาขอโทษขอโพยแอนดรูโรเบอร์สันแบ็กซ้ายพลังม้าของลิเวอร์พูลเรียบร้อยก่อนที่โดนชักศอกใส่แล้วก็ส่งเรื่องไปถึงสมาคมฟุตบอลอังกฤษแต่ล่าสุด FA ก็ตัดสินแล้วว่าจะไม่ลงโทษเพิ่มเติมฮักซิดาคิสนั่นเองนะเพราะก่อนที่โดนแบนไปเรียบร้อยแล้วเจ้าตัวเนี่ยก็ไปขอโทษขอโพยต่อหน้าแอนดรูโรเบอร์สันและทั้งคู่ก็คุยกันอย่างดีก็คือจบเรื่องนี้ด้วยการ happy ending นั่นเองจ้ะโดยฮักซิดาคิสนะก็ให้สัมภาษณ์ผ่าน PGMOL หรือว่าสมาคมผู้ตัดสินแห่งอาชีพเนี่ยนะก็บอกไปว่าตัวคิดเองเนี่ยให้สัมภาษณ์ทุกอย่างชัดเจนนะให้ความร่วมมือกับการตรวจสอบอย่างชัดเจนและกับ FA เนี่ยแล้วก็ได้พูดคุยโดยตรงกับแอนดรูโรเบอร์สันด้วยเพราะนั้นเราพูดคุยกันแบบเปิดใจขอโทษขอโพยกันไปแล้วแน่นอนล่ะคิดเองไม่ได้ตั้งใจเลยนะเพียงแต่ว่ามันเป็นจังหวะที่ชักแขนออกแล้วก็ไปโดนปลายคางของล็อบโบเขาก็ต้องขอโทษเขาแล้วขอโทษชัดเจนไปแล้วด้วยเพราะนั้นเนี่ยหลังจากนี้คริสเองก็รอที่จะกลับมาลงทำหน้าที่ตัดสินอีกครั้งหนึ่งก็ถือว่าเคลียร์ไปนะไม่มีการลงโทษเพิ่มเติมนะจ๊ะก็โดนแบนช่วงที่ว่าสอบสวนในช่วงสัปดาห์2สัปดาห์นี้ไปเรียบร้อยแล้วสำหรับคอนสแตนตินฮัสซิดาคิสนั่นเองนะเอามาดูเรื่องของแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเป๊ป กวาร์ดิโอลากุนซือโรคจิตกันบ้างเรือรบสีฟ้าลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกแบบว่าชนะนัดที่เหลือในซีซั่นนี้จะคว้าแชมป์ทันทีแซงหน้าอาร์เซนอลนะจ๊ะนั่นทำให้เป๊ปกระตุ้นลูกทีมว่าเดี๋ยววันนี้วันเสาร์เนี่ยนะ 5 ทุ่มครึ่งจะเจอกับเลสเตอร์ที่เอมตี้ฮัทที่เอติฮัดสเตเดียมต้องชนะเท่านั้นเพราะถ้าแพ้เนี่ยนะหมดลุ้นแชมป์ทันทีนะโดยเป๊ปให้สัมภาษณ์ก่อนเกมแบบนี้เขาบอกว่าก่อนหน้านี้ซีซั่นนี้เราทำได้ดีมาแหละนะทำได้ดีตลอดแหละแต่ว่าความสม่ำเสมอความคงเส้นคงวามันหายไปทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าเราเนี่ยแพ้ในเกมหลายต่อหลายเกมแต่เกมวันนี้เราแพ้ไม่ได้ถ้าเราแพ้เราจะหมดลุ้นแชมป์ทันทีนะการตามหลังอาร์เซนอลเนี่ยยังอยู่ในพื้นที่ต่อไปเนี่ยนะตามหลัง6แต้มถ้าเราชนะได้ห่าง3เนี่ยเราเจออาร์เซนอลด้วยเพราะนั้นเนี่ยนะเราต้องไปทำแต้มหล่นอีกแล้วนะเอาเป็นว่าความฟิตของนักเตะตอนนี้ก็ดีขึ้นนะแต่เชื่อว่านะหลายต่อหลายคนเนี่ยยังไม่พร้อมอย่างฟิลโฟเดนเนี่ยผ่าตัดไส้ติ่งเนี่ยก็ไม่พร้อมตอนนี้นะก็ไม่รู้จะพร้อมเมื่อไหร่นะแต่ว่าเอาเป็นว่าทีมเราพร้อมที่จะลุยกับเลสเตอร์แล้วเราต้องไม่แพ้เพื่อลุ้นแชมป์ต่อไป นั่นคือเป๊ป กวาร์ดิโอล่านะจ๊ะทีนี้เรื่องของปิ๊ปปี้ลิเวอร์พูลถอนตัวจากการล่าจูดเบลลิงแฮมใช่ไหมนักข่าวก็เลยไล่บี้เป๊ป กวาร์ดิโอล่าต่อเลยบอกเฮ้ยคุณจะซื้อจูดหรือเปล่าเนี่ยเพราะลิเวอร์พูลถอนตัวไปแล้วคู่แข่งหายไปหนึ่งทีมนะเป๊ปก็บอกว่าเลิกพูดได้แล้วนะไอ้เรื่องซื้อนักเตะคนนั้นคนนี้ในช่วงปลายฤดูกาลแบบเนี้ยไปเตรียมคำถามมาใหม่ไม่อยากตอบเรื่องนี้ ฟาดงวงฟาดงาใส่นักข่าวนะจ๊ะโดยเป๊ปบอกแบบนี้หลังโดนนักข่าวถามนะว่าสนใจในตัวจูดเบลลิงแฮมหรือเปล่าเป๊ปบอกว่า มากี่รอบไปแล้วพี่อะมาสัมภาษณ์เป๊ปที่งานแถลงข่าวก่อนเกมในกี่รอบแล้วมาหลายสิบรอบแล้วเตรียมตัวมาหน่อยดิก็รู้คำตอบอยู่แล้วว่าเป๊ปจะไม่พูดถึงนักเตะคนอื่นนะก็รู้อยู่แล้วว่าจะตอบอะไรเพราะนั้นถามมากี่รอบไม่เคยได้คำตอบแล้วถามทำไมคนถัดไปเลยถามได้ถามได้โอ้โหเป๊ปยั่วเหมือนกันคล้ายๆผู้นำบางประเทศแถวบ้านเราเลยนะคล้ายๆนะเป๊ปก็เลยบอกว่าไม่สนใจจะตอบเรื่องนี้นั่นเองชัดเจนก็ต้องแบ่งรับแบ่งสู้แหละนะเพราะว่าแหมไปพูดถึงนักเตะคนอื่นของทีมอื่นมันก็ไม่น่ารักนั่นเองนะจ๊ะเอาไปดูกันที่คู่แข่งแย่งแชมป์กับเป๊ปอย่างพิต้ากันบ้างมิเกล อาร์เตต้าเดี๋ยวลูกน้องของเป๊ปที่คุมไอ้เป็นใหญ่แฟนเป็นอย่างอาร์เซนอลเป็นจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกอยู่ตอนนี้นะยอมรับเลยว่าตอนนี้ชักต้องอาศัยโชคอาศัยดวงแล้วในการแย่งแชมป์กับซิตี้เพราะว่าสุดท้ายตอนนี้เหลือแค่6คะแนนแล้วต้องเจอกับซิตี้โดยตรงด้วยซึ่งถ้าอาร์เซนอลแพ้ซิตี้และซิตี้ชนะที่เหลือในซีซั่นนี้ทั้งหมดซิตี้จะคว้าแชมป์นั่นเองนะโดยอาร์เตต้าสัมภาษณ์แบบนี้บอกว่าต้าบอกว่าตอนนี้เราต้องอาศัยโชคอาศัยดวงในช่วงเวลาที่เหมาะที่สมแล้วอะก่อนที่ว่าเนี่ยนะก่อนนี้เราไม่เคยพูดถึงเรื่องโชคเลยเพราะอะไรมันเป็นช่วงเวลาที่สำคัญแล้วตอนนี้บางครั้งเนี่ยมันวัดกันระดับแบบถ่ายรูปเหมือนวิ่งเข้าเส้นชัยนะแค่ปลายจมูกปลายนิ้วเท่านั้นเลยตอนนี้เราเป็นจ่าฝูงเรามีความสุขดีแต่เราต้องทำแบบนี้ต่อเนื่องจนจบฤดูกาลและเราต้องการสิ่งพิเศษจากนักเตะทุกคนเลยนั่นเองนะเราต้องการให้ผู้เล่นพร้อมที่สุดในทุกนัดที่เหลือของซีซั่นนี้โอเคละปัญหามันมีอยู่บ้างในช่วงไม่กี่เดือนก่อนหน้านี้นักเตะเราหลายคนบาดเจ็บหายไปด้วยนั่นแต่ตอนนี้เราพร้อมเราฟิตและเราต้องพร้อมที่สุดเพื่อลุ้นแชมป์ในช่วงที่เหลือก็ถือว่าเริ่มจะมีการออกตัวเล็กน้อยว่าอาจจะต้องใส่โชคอาศัยดวงบ้างแล้วในช่วงเวลาสำคัญของฤดูกาลแบบนี้จะสำหรับไอ้เป็นใหญ่แฟนเป็นอย่างอาร์เซนอลนะเอาไปดูกันที่เรื่องราวของเอนโซ เฟร์นันเดสกองกลางแชมป์โลกของทีมชาติอาร์เจนตินาและฐานอากาศขาดแต้มเชลซีกันบ้างล่าสุดเนี่ยนะสื่อบ้านเกิดของเขาอย่างอาร์เจนตินาเนี่ยนะที่ใช้ชื่อสื่อว่า TyC Sport เนี่ยโดยลุยส์เมโลเนี่ยนะเขารายงานว่าเอนโซเนี่ยเตรียมจะขยายสัญญากับเชลซีเพิ่มอีก1ปีจนจะไปจบปี 2032 ก่อนที่เซ็น7ปีนะค่าตัว105ล้านปอนด์เมื่อมกราคมที่ผ่านมาจากเบนฟิก้าถือเป็นสถิติของพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยนะและเซ็นสัญญายาวเลยถึง 2031 เนี่ยนะก็ยืดอีก1ปีเป็น 2032 เพราะต้องการเฉลี่ย Financial Fair Play ทำให้ค่าตัวของเขาเนี่ยตกที่ฤดูกาลละแค่10ล้านปอนด์นี้เท่านั้นหลักเป็นแบบ10ล้านปอนด์หลักแสนอะไรแบบนี้นั่นเองนะไอ้หลุยส์เมโลเนี่ยก็รายงานว่าเชลซียืดออปชันนี้เพราะว่าต้องการเฉลี่ย Financial Fair Play เพิ่มไปอีก1ปีนั่นเองนะโดยก่อนหน้านี้ยูฟ่าเคยเป็นข่าวว่าเตรียมจะเปลี่ยนกฎการเซ็นสัญญานักเตะไม่ให้เกิน5ปีเพราะมันช่องว่างตรงนี้ทำให้หลายต่อหลายทีมเซ็นนักเตะ6ปี7ปี8ปีเพื่อถัวไอ้เรื่องการเงินไม่ให้ติดแบล็คลิสต์นั่นเองนะจ๊ะก็ต้องรอดูนะว่าเชลซีจะแก้ปัญหาเรื่องนี้ได้ชัวร์หรือเปล่าซึ่งจะมองแล้วไม่น่ามีปัญหาหรอกเพราะเซ็นไปแล้ว8ปีเพิ่มอีกปีจะเป็นอะไรไปเนาะถูกไหมโดยถ้าอยู่ยาวอยู่ถึงตรงนั้นเนี่ยนะจะมีอายุถึง 31 ปีเท่านั้นเองสำหรับเอนโซ เฟร์นันเดสนะเพราะตอนนี้เพิ่งอายุ 22 ขวบนะจ๊ะเอาไปดูกันที่พี่บริษัทกันบ้างแวงซองกอมปานีนะจ๊ะกุนซือคนเก่งของเบอร์ลี่นะที่พาทีมเลื่อนชั้นสู่พรีเมียร์ลีกเรียบร้อยนะตอนนี้นะทิ้งห่างอันดับ 2 รองจ่าฝูงอยู่ถึง 14 คะแนนนะก็เตรียมคว้าแชมป์แชมเปี้ยนชิพในซีซั่นนี้ด้วยและตกเป็นข่าวว่าจะถูกดึงตัวมาคุมพรรคพลังประชาไก่ท็อตแนมฮอตสเปอร์นั่นเองนะโดยกอมปานีให้สัมภาษณ์กับเรื่องนี้บอกว่าไม่อยากคุยเรื่องอนาคตเลยเพราะตอนนี้โฟกัสแค่เรื่องเบอร์ลี่เท่านั้นนะเจ้าตัวบอกนักข่าวไปว่า นี่บอกกันนะนี่ไม่อยากจะมาเสียเวลาเขาตอบคำถามอะไรพวกนี้เรื่องอนาคตไม่อยากคุยเลยบอกไปแล้วตั้งแต่วันแรกที่รับงานที่เบอร์ลี่ว่าสักวันเนี่ยเดี๋ยวแม่ต้องมีคำถามแบบนี้เรื่องอนาคตมันจะย้ายไปคุมทีมนั้นทีมนี้ไม่พูดแล้วมันเกิดขึ้นแล้วตอนนี้ด้วยเพราะอะไรรู้ป่ะเข้าใจว่าเป็นคำถามที่ทุกคนต้องถามแต่เราโฟกัสที่เบอร์ลี่และเกมถัดไปของเบอร์ลี่เท่านั้นนี่พูดอะไรนี่ไม่มีความสุขที่เบอร์ลี่นี่อยากย้ายทีมมันพูดได้ปะล่ะมันไม่ได้เพราะนั้นเนี่ยนะเรามีความสุขที่นี่แต่เรายังไม่เคยพอใจกับผลงานตอนนี้เพราะเราต้องไปต่อในช่วงที่เหลือ พูดได้ดีนะแต่ก็แบ่งรับแบ่งสู้เหมือนกันนี่ว่าพี่คอมพานีพี่บริษัทเอาไปดูเรื่องการโหวตกันหน่อยแล้วกันใกล้ช่วงเลือกตั้งนะจ๊ะล่าสุด Visual Game นะสื่อด้านข้อมูลฟุตบอลเนี่ยเขาก็ทำการโหวตรับผลโหวตจากทางบ้านนะโหวตออกมาว่าใครเป็นกองกลางที่ยอดเยี่ยมที่สุดตลอดกาลของพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะแล้วก็ผลออกมาเป็นเควินเดอบรอยน์เกอร์กระเทยกองกลางทีมชาติเบลเยียมของแมนซิตี้ที่เข้าป้ายไปอันดับหนึ่งนะจ๊ะแซงหน้าสตีเวนเจอราร์ดนะตำนานกองกลางไดนาโมของพี่ๆลิเวอร์พูลแล้วก็แฟรงค์แลมพาร์ดรวมไปถึงพอลสโคด้วย3กองกลางทีมชาติอังกฤษอยู่ใต้เควินเดอบรอยน์นะจ๊ะโดยจัดอันดับมาโดย Visual Game เนี่ยนะเขาบอกว่าแฟนเนี่ยโหวตทั้งหมด 1,642 โหวตซึ่งการโหวตพันกว่าโหวตตรงนี้เจ๊ดำมองว่าอาจจะเป็นด้วยเรื่องของอายุด้วยนักเตะยุคปัจจุบันนักเตะยุคก่อนแฟนบอลยุคปัจจุบันแฟนบอลยุคก่อนก็จะโหวตไม่เท่าเทียมกันแต่ผลปรากฏออกมา top 10 เนี่ยนะอันดับ 10 เอ็นโกโลกองเต้อันดับ 9 เชสฟาเบกาอันดับ 8 รอยคีน 7 ดาบิดซิลบา 6 ยายาตุเร่ 5 ปาติกเวร่า 4 พอสโค 3 แฟรงค์ลัมพาร์ด 2 คือสตีเวนเจอราร์ดและแชมป์ของการโหวตครั้งนี้คือเควินเดอบรอยน์นั่นเองนะจ๊ะก็ถือว่าเป็นการโหวตกันสนุกสนานนะก็ว่ากันไปแล้วแต่มุมมองคนเนาะไม่ดราม่านะเอาไปดูเรื่องราวการทะเลาะเบาะแว้งของเลรอยซาเน่ที่โดนซาดิโอมาเน่ณเดชน์แห่งเซเนกัลชกปากแตกในเกมที่แมนซิตี้ถล่มบาเยิร์นไป 3-0 เมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาล่าสุดบิลสื่อของเยอรมันเขารายงานแล้วว่ามาเน่เนี่ยนะถูกแบนแล้วก็ถูกตัดออกจากทีมในช่วงสุดสัปดาห์นี้ที่จะลงเล่นบุนเดสลีกาเยอรมันนั่นเองนะจ๊ะโดยเลรอยซาเน่เนี่ยนะปีกทีมชาติเยอรมันก็ขอร้องบอร์ดบริหารว่าอย่าลงโทษมาเน่หนักจนเกินไปถึงขั้นยกเลิกสัญญาที่คอยเป็นข่าวก่อนหน้านี้นั่นเองนะโดยบิลเนี่ยรายงานเรียบร้อยนะบอกว่าซาดิโอมาเน่เนี่ยนะจะถูกแบนออกจากทีมและแยกกันซ้อมด้วยเพราะป้องกันปัญหาที่จะเกิดขึ้นแล้วก็มาเน่ก็ขอโทษซาเน่รวมไปถึงทั้งคู่ก็ขอโทษเพื่อนร่วมทีมบาเยิร์นมิวนิกเรียบร้อยนั่นเองนะโดยก่อนหน้านี้เนี่ยซาดิโอมาเน่สูญเสียคุณป้าไปเมื่อไม่กี่สัปดาห์ก่อนเพราะว่าคุณป้าคนนี้เป็นคนที่ชุบเลี้ยงมาเน่มาแล้วก็สนิทกับมาเน่มากทำให้เจ้าตัวจะมีปัญหาเรื่องของการควบคุมอารมณ์อยู่พอสมควรนะและเลรอยซาเน่เองเนี่ยนะก็บอกบริหารบาเยิร์นบอกว่าเอาเป็นว่าเรื่องนี้จบแล้วขอเลยอย่าลงโทษให้รุนแรงมากไปเพราะว่ามาเน่ก็เป็นนักเตะคนสำคัญของบาเยิร์นเช่นเดียวกับตัวเขานั่นเองนะก็ถือว่าโอเคทั้งพี่เน่ทั้งน้องเน่ก็ดีกันเรียบร้อยแล้วก็แบนซาดิโอมาเน่ไป1เกมในช่วงสุดสัปดาห์นี้นะเอาไปดูเรื่องราวของพี่แจ้กันหน่อยก็แล้วคาร์โลอันเชลอตติกุนซือคนเก่งของเรอัลมาดริดราชันชุดขาวนะจ๊ะล่าสุดเนี่ยตกเป็นข่าวว่าจะย้ายไปคุมทีมชาติบราซิลบ้างละจะแขวนเก้าอี้บ้างละนู่นนั่นเจ้าตัวมีสัญญาถึงปี 2024 ในวัย 63 ขวบก็ยืนยันแล้วว่าจะคุมทีมมาดริดต่อไปในซีซั่นหน้าแน่นอนนะโดยอันเช่สัมภาษณ์แบบนี้ก็บอกว่าก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะเช่ก็มองว่าท่านประธานเองก็พูดชัดเจนว่าอยากให้เช่อยู่เช่ก็อยากอยู่นะก็ต้องมองถึงอนาคตแหละฤดูกาลหน้าเช่ก็จะคุมมาดริดต่อตามสัญญาที่มีนั่นแหละเพราะนั้นเนี่ยนะก็ไม่จำเป็นจะต้องไปลือกันแล้ว clear cut ขาดตัวนี้ว่าเช่จะเป็นโค้ชของมาดริดต่อไปก็ถือว่าเรื่องของทีมชาติบราซิลก็ตกไปนะตอนนี้เป็นข่าวว่าจะยกเลิกสัญญามาดริดในช่วงจบฤดูกาลนี้และไปคุมบราซิลนั่นเองนะจ๊ะสำหรับอันเชลอตตินะเอาปิดท้ายที่วิกเตอร์โอซิเมนกันบ้างกันละกันกองหน้าทีมชาติไนจีเรียของนาโปลีนะจ๊ะล่าสุดมีการบาดเจ็บรบกวนไปนาโปลีนี่ก็แกว่งเลยนะแพ้มิลาน2เกมทั้งในกัลโช่แล้วก็ในแชมเปี้ยนส์ลีกรวมไปถึงเอาชนะเลเช่ได้ก็จริงแต่ได้ประตูจาก own goal ฝั่งเลเช่ก็ทำให้ล่าสุดเนี่ยนะลูชาโนสปาเลติโค้ชคนเก่งของนาโปลีเนี่ยดีใจมากเลยที่โอซิเมนเตรียมกลับมาฟิตและพร้อมจะลงเล่นในเกมคืนนี้เลยเจอกับเวโรนานั่นเองนะโดยสปาเลติสัมภาษณ์แบบนี้ว่าตอนนี้ติมองแล้วนะว่าน้องเฮนเนี่ยนะเก่งเลยนะฟิตมากเลยนะแล้วก็เป็นคนสำคัญของเราด้วยเพราะนั้นเนี่ยการไม่มีเขาอยู่ในทีมเนี่ยเป็นปัญหาทำให้ตอนนี้เขากลับมาซ้อมแล้วน่าจะมีส่วนร่วมกับทีมในคืนนี้ด้วยนะโอซิเมนยิงไปแล้ว25 ประตูในซีซั่นนี้นะจ๊ะสำหรับกองหน้าทีมชาติไนจีเรียรายนี้ซึ่งตกเป็นข่าวกันหลายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้นะเชลซีเอ้ยแมนยูไนเต็ดเอ้ยเรอัลมาดริดเอ้ยรวมถึงปารีสแซงต์แชร์แมงก็เป็นข่าวกับวิกเตอร์โอซิเมนนั่นเองซึ่งดูแล้วไม่รู้จะย้ายไปไหนแต่เชื่อว่าซัมเมอร์นี้มีโอกาสย้ายสูงเลยนะเอานี้ก็ทั้งหมดของเรื่องเล่าเช้าซีในเช้าวันเสาร์แบบนี้สดใสวันหยุดสงกรานต์เนาะก็ดูแลตัวเองด้วยมีความสุขมากๆกันแล้วกันกับคลิปนี้ของเจ๊ดำเนาะจ๊ะอย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์ติดตามไว้ทุกช่องทางเลยแฟนเพจเจ๊ดำภาษาไทย YouTube TikTok IG Line @เจ๊ดำ Official ก็ add มาสั่งชื่อจะได้ตัวละ390 บาทส่งฟรีทั่วประเทศฝากไว้ด้วยนะยี่ไหหลอดนะเอาเหมือนเดิมอวยพรกันทุกวันที่เจอหน้าฉันเลยมีความสุขมากๆกับทุกช่วงเวลาของตัวเองก็แล้วกันนะจ๊ะเจอเรื่องอะไรยากๆยิ้มสู้เข้าไว้เดี๋ยวมันต้องดีขึ้นสักวันหนึ่งสงกรานต์นี้ก็ชาร์จแบตให้เต็มเหนียวแล้วเดี๋ยวไปลุยกันต่อวันจันทร์นี้เริ่มต้นสัปดาห์ใหม่กันแล้วกันนะอ้าวขอให้พวกแกมีความสุขมากๆขอพระเจ้าอวยพรนะจ๊ะแล้วกลับมาเจอกันใหม่กับเรื่องเล่าเช้าสีส่วนวันนี้ไปเว้ย